ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แอฟในรายการ ชาวเน็ตแห่เม้นหนัก แอฟเคลื่อนไหวถึงรักครั้งเก่า แอฟ ทักษอรพูดถึงความรักครั้งเก่า เป็นคุณแม่สุดสตรองที่มีแฟนๆรักอย่างเหนียวแน่น และเชียร์ให้พบรักครั้งใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้รายการซูเปอร์แม่ที่การะแมพัชรศรีเปิดคอนโดสุดหรูต้อนรับแอฟ ทักษอร พร้อมคุยแบบหมดเปลือกถึงมุมความรักในชีวิตคู่ โดยครั้งนี้สาวแอฟกอดเข่าคุยพร้อมแชร์มุมมองรักครั้งเก่าแบบหมดเปลือกว่าทุกประสบการณ์ที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการมีแฟน การทำงาน หรือเรื่องชีวิตคู่ของตนเอง ที่แม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ตนเองมองว่าทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันเป็นบทเรียนที่ให้คุณค่า ให้เราได้เรียนรู้พร้อมให้เราได้เรียนรู้พร้อมยอมรับเหตุการณ์ที่ยากที่สุดในชีวิตเมื่อเจอปัญหา คือการตอบคำถามกับสื่อมวลชนที่เราต้องมีสติและความจริงใจ เพราะเราเชื่อว่าวงการนี้ต้องอยู่ด้วยความจริงใจบนพื้นฐานของความจริง ส่วนวิธีการจัดการกับปัญหาในวันที่เจอเรื่องยากในชีวิต สาวแอฟเล่าว่าตนเองสามารถก้าวผ่านมาได้เพราะครอบครัวและบุตรสาว โดยครอบครัวจะคอยดึงและเตือนสติให้เราไปเป็นตัวเอง ส่วนบุตรจะเป็นส่วนที่ทำให้เราไม่คิดมาก เพราะเวลาเรามองลูกเราก็รู้เลยว่าเขาคือความสุขของเรา ทำให้ตัดสินใจเดินหน้าและไม่จมอยู่กับปัญหาที่เจอในขณะเดียวกันวิธีการตัดสินใจ เวลาเราเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราจะใช้วิธีการเขียนข้อดีข้อเสีย เพราะการเขียนมันทำให้เราได้คิด และไตร่ตรองทุกอย่างรอบคอบและมีสติที่สุด ทั้งนี้แอฟได้บอกอีกว่าทุกช่วงชีวิตมีความสุขตลอด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตคู่ที่ผ่านมา การทำงานในวงการ การเป็นคุณแม่ ดังนั้นการมองว่าความสุขของผู้หญิงไม่จำเป็นต้องตามสูตรสำเร็จ เพียงแค่คุณมีโอกาสเลือกชีวิตในแบบที่คุณต้องการ และถามตัวเองว่าคุณชอบคนที่ยืนตรงนี้ไหม ถ้าคุณชอบก็แฮปปี้ พร้อมเปิดเผยตอนนี้ไม่ได้ปิดกั้นรักครั้งใหม่ แต่ทำชีวิตให้เหมือนทำงาน ที่ต้องพร้อมเสมอเมื่อมีโอกาสมาเมื่อไหร่ ไม่พลาด และยืนยัน ตอนนี้โฟกัสเรื่องบุตรสาวที่กำลังโต เพราะต้องใช้วิธีการสอนบุตร เลี้ยงเขานอกจากนี้ ล่าสุดยังมีข่าวว่าน้องปีใหม่นั้นอยากให้แม่แอฟมีแฟน แม่แอฟจึงตอบว่าตามประสาเด็กค่ะ เขาก็บอกอยาก แต่ไม่แน่ใจ เขาเข้าใจอะไรขนาดไหน เราไม่เคยพูดกันจริงจัง แต่ถ้าถามเล่นๆ เขาแค่อยากให้แม่แฮปปี้ อยากให้แม่ยิ้ม อยากให้แม่มีความสุข ชอบแซวเวลาเห็นโฆษณาหรือละคร เขาจะชอบ คนมองว่าเราปิดกั้นไปแล้ว ถึงเวลาจริงๆ ก็คงรู้อีกทีนึงว่ามันจะมีในลักษณะไหน ยิ่งโตขึ้น เราจะเห็นความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ใช่แค่แฟน ไม่แฟน ไม่สามี บางครั้งก็แล้วแต่คนจะให้คำจำกัดความด้วยซ้ำว่าจะเรียกว่าอะไรหรือยังไง แต่ตอนนี้มีแต่ปีใหม่ทำให้คนที่เข้ามายากขึ้นด้วยไหม มองเรื่องอนาคตความรักของตัวเองไว้อย่างไร ภาพในใจ ไม่มีภาพหรอกค่ะ รู้สึกว่าถ้ามันมาถึงเรารู้สึกอย่างไรก็รู้สึกอย่างนั้น ถ้ามีใครมันก็เกิดเอง มองความรักเปลี่ยนไปไหม ไม่ต้องหวานชื่น ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะสำหรับแอฟ ถ้ามีมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีในการใช้ชีวิตและการทำงานอยู่ดี แอฟรู้สึกว่าสุดท้ายทุกคนต้องการแต่จะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม